โย่พี jo, <b film> ่น้องของฝ่ายสู้ทุกคนชูมงสบอโฮกเขาไปแล้วสองคิดปักหลายพี่น้องมันจะพาทุกคนมาลินออที่ิจภรณฑพี่น้องเราอาร์ตมีเซียนมันเองพี่น้องนั่นแหละนักแหยกําลังเขาไปนังหลายพี่น้องกําลังเขาไปพี่น้องเด้อไปเบิ้งบรรยากาศด้านหน้านักกันพี่น้องสีเป็นยังไงพี่น้องเบิ้งนักกันมาคนเดียวนี่กคือบอลอันณาห้างเขาก็คือบอลห้องซีเขาเนี่ยพี่น้องเด้อบอลห้องซีเขาเนาะบอลห้างเขาก็ไปไหนพี่น้องแล้วจะเขาไปด้านหน้าพี่น้องเขาไปด้านหน้านักกันเนาะจังร้อยพุ่น เต็มที่พี่น้องแุละเขาปเป็นนำข้าเจ้านะที่เป็นย่างได้พี่น้นองไฟเบิ้งนำกันโอเคพี่น้องป่องไฟเนาะตอนนี้เขามาดัานได้แล้วทุกคนแมนแหละตอนนี้เขามาดัานได้เขาจะย่างเข้าไปดันนั้นเนาะโอ้ตอนนี้เขาซื้อว่าอากาศฮอนหลักอากาศเนาะคือว่าบูมีคนไลยตั้งแตี๋เขาไลยอยู่ไดยคนแมนเขามาดันได้คนไลยเติบอยู่นี่พี่นอ้องเอาตั๋งยางไปรำเพลินพี่น้องยางเข้ามาาโซนดันนี้เนาะตันนี้นาจะเป็นโซนจอดรถนี่ควง,ง,งววควงแห้งเลยโซนจอดรถนี่ควงควงเนาะรถจักรี่จอดแปทงดังพี่น้อ,นอง รถย่างนี่จอดไปด้านนี้พี่น้องสบายสบายแล้วเนาะห่างแล่นเข้าไปไหนอะไรพี่น้องเด้อนี่อนาคตจะมีเฮคนกีดเข้ามาแต่หุ่นไรเฮคนกีดมาแต่ห่างคนไรห่างหลวงนแล่นเข้าไปไหนอะไรพี่น้องแต่ยังโบแหลวไปเด้ออะไรเมื่อวานี้มาคนเดียวมาจากซีงมงงเงาเงาในนึงเนาะมาคนเดียวแอนเหล่ากับแฮมกับมีแบบไอ้ป้องกันเด้อไปเนาะป้องกันซีฮาคนพี่น้องสบายเนาะมีป้องกันนี่โอ้ยลงใจพี่น้องรถนี่บบต้องล็อกคอเพื่อน่า สบายๆเนาะนี่รถไกล,กลๆนั่นเนาะพี่น้อง <c oughs> ไปสบายพี่น้องนี่รถนี่ยจะมาแล่นลลได้เลยในรถเนี่ยเด้มาบุได้ได้เกมมาเกมพี่น้องพองไฟ <c oughs> นี่พี่น้องสายเดียวคนเดียวก็สายเดียวแบบนี้แหละนี่ใส่สบายสบายเสื้อสีวิมพ์นี่แหละจังสบายพี่น้องมีความสุขอยู่พี่น้องนั่นแหละลมพัดให้พี่น้องช่วยหน่อยที่บอก คนกำลังมาทางล่าง,าง,างคนเด้อวกำลังมาไาลยเติบอยู่ค่ะส่วนทางล่างพี่น้องเขาบอกอะไรพี่น้องอาออนนองอการดีแห้งเลยกาดลมหัดวู้วลมหัดสวยงามงามมือเสื้อเอานี่แห้งสิแบบสีลายพี่น้องเนาะโดยสดีจารย์เด้อเปิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่พี่น้องเปล่งบรรยากาศโอ้หุ่นบอลเก็บปีพุ่นเด้ออันนี้นะอันนี้นี่อ่านะ่าจะเป็นสลับพักใจพี่น,น้อง นี่ฮะอกหักมาได้เนาะโมเมนเนาะสลาตัวนี้มันจะเป็นสลา,าแบบนั่งลิ้นพี่น้องเนาะโอ้จะมีข้างทีเนี้สะอาดสะอางเลยเพี่น้องเด้อสะอาดงามตาแหงพี่น้องน,นี่เป็นสลา,านังพักพี่น้องนังพักเน,นาะนังพักโอ้ส,สบายสบายพี่น้องนี่บางคกนกัดกับ๊บเราบางคนก็นจะเข้ามาพี่น้องเด้อคนอมมืดไปจ่ายคาปีก่อนคนอมมืดแมน เราจะมีปีพี่น้องเนาะค่ากองปฐมมาแล้วเขาได้พี่น้องแต่มีโทรศัพท์เนาะเขาไปได้พี่น้องแม่นค่ากองมายังเอาเขาบปได้พี่น้องเพื่อนเพรนจะมีกฎอยู่ข้างหน้าพี่นกฎกฎระเบียบพี่น้องบอกทายพี่น้องแม่นนจะมีกฎระเบียบพันเด้อพี่น้องนี้ทายนะจะทายได้อยู่นิดนึงพี่น้องจ่ายค่าปีก่อนพี่น้องเขาไปบได้พี่น้องเนาะจ่าค่าปีก่อนลองปองไฟนี่จ่ายค่าปีเรียบร้อยพี่น้องเลย คนลาวนี่นะจ๊ะแมนหนึ่งแสนกีบพี่น้องคนคนต่างประเทศสิบห้าเหรียญเพี่น้องเลยกบสามแสนปลายเดนึงเนี่พี่น้องเนาะนี่เสียไปแล้วพี่น้องหนึ่งแสนกีบพี่น้องเลยกาเบิ้งอันเบิ้งคีบมาแล้วก็ลืมฟักลายฟักแสตดพี่น้องเลยตักที่ตามเลยพี่น้องแม่นนั่นแหละโอ้เขามาทันได้หน่งามแพงพี่น้องเบิ้งแค่นีนี่น้อยหน่อยเบิ้งแค่นี้เขามาทันได้หนิโคตรงามพี่น้องบิ้งหูสิไปสักก้อนหน่ิเออเดี๋ยวนี้น่ะเดี๋ยวนี้น่ะปัญหาสิไปสักก้อนเนี่ยปัญหาสิไปลิ้นใส่ดิเนี่ย เออมาคนเดียวนี่นะเพี่อนเพิ่อนน่กน,นกกำลังกสร้างเพี่อนบอกกำลังกสร้างนี่เฮามันเออจะมีมีซ้ส่วนพี่อนเนยส่วนที่นหนึ่งส่วนซองส่วนที่สมพี่น้องามาบููจะเข้าขกลางๆก่อนแน่เนี่บูฮ <c oughs> ูเลยพี่อนบูง <c oughs> ูจะเข้าใส่บูงูจะเข้าด้านได้ก่อนเนาะไหน่พี่อน บุกงูสีขาด้านแรกก่อนไปน้องเขาไปเนาะไปเบิกทำการไปน้องเขาไปพวกนี้่วนด้านหน้าเลยเพื่อนเนาะเขาไปเบิกไปทำการกันด้านหน้าก่อนเพื่อนกำลังสางเพื่องกำลังสางกำลังเพื่อนเพื่น้องก่อนอื่นมดเนี่ยเพื่อนเนาะในก่อนอื่นมัดก่อนสีขาไปหน้าเนี่ยมีกฎระเบียบอยู่นี่เรียบร้อยเพื่อนเนาเลยนี่กฎระเบียบเนี่ยเพื่อนเนานี่ห้ามจับเพื่อนเนานี่ห้ามซุบยาเพื่องเนาะห้ามนำเอาหั่นเข้ามาเพื่อนเนานี่ หนึ่งพี่น้องนี่นะ่ยกองไม้ยานต่างๆพี่น้องเด็ดนี่บนอนุญาตให้สะกองหรือไมซิฟีเข้าไปพี่น้องไมซิฟีเอาเขาไบร์เพี่น้องเด็ดไฮทำไม่ไดาน่าจะไฮได้แต่ไมซิฟีม่ยังบอสมารอาเขาไปได้พี่น้องเด็ดแต่ฟอกเซฟเฟต์นังบ่ได้พี่น้องเบิ้งละลาเพี่น้องพี่น้องไปจะได้ทำกันจะเป็นจริงใด้เหมือนมีกระเบียบพี่น้องกระเบียบคกบชุดโอ้มีเคาะมีของไหมยังคกชุดเนาะไปต้องเขาไปด้านหน้าก่อนเนาะมันจะมี มีสามโซนน่ะเนาะอย่างมันจะล่อคุณออกคุณกระไดเนาะมันจะล่อให้ออกนี่กระไดพี่น้องโป้คุณงามบ่พี่น้องงามบ่ป้าตจ้นี่ก่อนอื่นมดนี่พี่น้องจะต้องเบิ่งก่อนอื่นมัดสินะคนห้ามเข้ามาน่ะต้องเบิ่งอ่านก่อนนะห้ามจับพี่น้องห้ามซูบยานี่นะห้ามไก่ไฟไฟก็มาบุไดห้ามส่งเสียงดังพี่น้องครับ สัตว์เลี้ยงนะครับพี่คินยานะพี่น้องเห็นบอกกดระเบียบเลยพี่น้องเลยกดระเบียบเลยเขาเบิกกันพ<ะ>ี่น้องเขาไปเขาเบิ่งนั่นนั่งกันพี่น้องเป็นยังไงเขามานานเลยงานไม่ร้องโป้พี่น้องเขามา งันปุณิวินาเขามาแน่ๆพี่นอ้เขามาาน่ๆนี่โคตรงามไม่รองไปเดี๋ยวจะเป็นผ้าเป็นจะเป็นแบบเป็นอันสลักบ่เนาะแกะสลักเหมือนกันจับผู้ใดพี่น้องเลยจับผู้ใดแม่นี่ บูโหัวซื้อยังเหรอครับบูหกันเนาอแม่ซื้อยังเหรอแม่ของกันงามงามเนรอเบื้องของเลยโคตรงามกามาแนหแนเลยนะแม่เบื้องกันไายไปหนักชูไปนอะเบื้องพันททยไปหนังเบื้องนี่ไนักบ่งามบอก งามนอนี้จะเป็นแกะสลักเลยเนงามาะบิ่งเาะบิหแกะสลักนาบ่ฮู้ชื่อะตัวนี้สมามานั่งรินนั่งยังได้่งเด้อเนี่ต้องเลาะบิ่งก่นเแม่นเลาะก่อน รอบดูน um. ิดนึงก็เป็นหรอกแต่ว่าเขามาโซนกลางนี่โอ้โหโหแบบลึกมาเป็นทางเลยงามงามแพงเดี๋ยวเบิ่งป่อทั้งามอลังการงานสร้างเลยนรอกงามวันนี้มันจะมีลายโซนอย่างเดียวไปหรอกแมนจะมีลายโซนลายบอลลายมุมเป็นมุมไฮหงนี่หรอกเดี๋ยวมันจะมีมีแซมโซนพี่น้องไฮเลาะก็พี่น้องเลาะโซนแล้วตอนเดินไปไออกออกโซนสุดท้ายพี่น้อง นี่เ,เรากำลิปเหโบธรรมดาเลยพี่น,น้องเบิรงแม่คนกตายอยู่เด้อคนลาย,ยลายลายลายส่ย so ออเด้์หกตันคักเข้ามาด้าน,านหน้าเลยเพี่น้องมียังน้อยอยู่ดังไปเพี่น้องเนี่นนยอันนี้เอาลิปอีกที่รูปนะมีลิปอีกได้ประเดี๋ยพี่น้องที่รุ่จะได้ไหมนี่นะ โบงามพี่น้องมาเบื้อพี่น้องเลยมาเบิ้งเห็นกับตาพี่น้องเขาว่าโบงามแบบเปิดเป็นใหม่บพี่น้องเรียว่าแกะสลักใดจังใดยอมเลยเขามาเบิ้งกับผมผมจะเสีอธิบายเลยพี่น้องงามเนาะงามแหงพี่น้องถ้เคยเห็นก็ต้องมาพี่น้องเลยมาพี่น้องเบิ้งพูดเนี้ยอันนี้พีไปงามไปน้องแบบเดือดเดือด คำว่าผ้าะนี่ยมันจะมีป่าเนาะแมนจะมีแต่ละป่าแต่ละป่างานตัวเป็นแบบศิลปะงามลายเนาะแกะสลักได้จังไลยทางครูบาอาจารย์ก็มาเป็นอะไรเด็กมาเนาะมาเบิ้งเพราะว่าบุคคลเห็นเนี่ยเปนเนาะยู่อยู่ในวัตกับอะไรแกะสลักลายผนีลเป็นเนาะยู่ในวัตจะแมนบริแกะสลักใหม้ลายผนีลเนีอยยู่วัดก็เป็นเป็นปั่นแบบเป็นปูนเนาะเป็นเนาเนาะเป็นปูนแมนเบิ้ง เอาซิลาะเอาแบบให้ทุกคนทุกทานแบบเห็นแบบมาเลยนะพี่น้องแมนเลาะแบบเห็นแบบแจงหมดเลเออค้างหมดเลยเบิ่งพูดนะเด็กแดงแดงเป็นีบเข้าใจเลยนะเขานาะน้องโบเข้าใจเลยแก้่ๆไปนี้เนาะเบิร์นไปเนาะเราอาจมีเสียมนะเพี่น้องเด้อต่างอยู่บ้านนนสะอาดพี่น้องเด้อทางหงสีเขาเลยพี่น้อง แมนมารถพี่น้องเขามารถบูฮูแล้วก็นเส้นทางพี่น้องเป็นีทามาเนาะเอดินดูนนั่นแหละพี่น้องเนะฮะเขาจะไฮแบบคลิปสั้นเลยคลิปยาวเลยเด็กพี่น้องเด้อสะปูนกันไปพี่นเนาะแมนไฮยันเล่าอันเล่าเนี้ยพี่น้องพูนใหม่แกะสลักพี่น้องแกะสลักเบิยพี่น้องพันสมัยพันสมัยเขามามีลิฟต์เข้ามาพี่น้องมีลิฟต์ลงมาอีกเลย ตรงซีพี่น้องนี่โอ้ตัวนี้เราเป็นหาพี่แบบอะไรพี่น้องฟองไฟน้องเก็บอินเสิร์ตไปทำพี่น้องเก็บอินเสิร์ตแล้วกระถายเลยวบรรยากาศพี่น้องเอาสิบอันนี้จะมีตอนนักบุญพี่นาะมันจะมีตอนแต่ละตอนติละตอนนะพี่น้องเด้อขั้นสิให้เมืนอไหร่ก็ปิดชั่วโมงกับบุหรี่พี่น้อง งามเนาะโอ้งามสง่ายดีเนาะเฮ็ดได้จังได๋อันนี้น่ะงงเลยเฮาจนอึงเพื่เนาะจนอึงแม่นเฮาเพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนหั่นน่ะมาเห็นโหกแกะสลักบ่มีแบบสาษาเสิอธิบายเลยแม่นต้องมาโดยตัวเองเพื่นเนาะเด้อต้องมาเลยเพื่นเนาะเด้อมาโดยตัวเองมาสัมผัสโดยตัวเองพี่น้องว่าเป็นจังได๋จังได๋พี่น้องเฮาอธิบายแล้วก็บ่ค่อยเข้าใจไปได้พี่น้องเด้อ มาโดูตัวเองเลยอมันจะขักมาเบิ่งโดยตัวเองเนาะว่างามเบืงามสมได้กับเบิ่งโดยตัวเองเนาะสบายสบายเนาะแต่ดอกดอกไฟเคือต่างๆเพี่เนาะมันจะมีคอห้ามเนาะพี่เนาะเดีอยู่ด้านนอกันเนาะคอห้ามนะเออนี่อานนี้อันนี้คือเป็นต่างกิ่งขามใช่ไหมพี่เนาะปั่นปั่นเรามีชีวิตบุญชักอันนี้พี่เนาะเป็นตยาแน่เลยรับผู้รับตาย โอ้นี่ข้าันนแมงเลยคุณนาะครูบาอาจารย์ก็มาเลยพี่น้องเมนเป็นมานางองไไปพี่น้องลไปต่อข้านะไปอยุบในมีดีนะามมีดีเลยนตัวนี้เขากำลังสางไปนำเลยพี่น้องเลยเขามปรุงไปนำเลยพี่น้องเลาล่ายางพ่น้องเย โซด,นออดนานนกระแมนด่านในวันนี้จะลงมาลุ่มแล้วเขาจะไปด่านนั้นไปน้องมันจะมีสามด่านสามทางไปน้อนไม่รีบอีกสบายเนาะไม่รีบหลงสบายในมีอะไรมานอนโต้งงานมาน้องมาลานนอยคักไปน้องแม่นครับ้าคาบบ้คาบบ้าเบิร์รนกนัน พี่น้องปอง n g ไปเนาะมันจะมี3จุดสบอลพี่น้องเน้ออันนี้จะจุดที่หนึ่งด้วยพี่น้องนี่นะแมนจุดที่หนึ่งพี่น้องเด้อแต่มาหนักจะลืมอ่านเบื้องคอคุณระเบียบพี่น้องเด้อมาหนักเบื้องคอระเบียบแลยพี่น้องมาหนักโดยเร็วเลยพน้อโอ้ที่นี้นะอันจะได้ปวดเกลือพี่น้องปวดเกลือกวเด้อพี่น้องปวดเกลือพี่น้องยางเข้ามาเบื้องพี่น้องเมนปวดเกลือกันมาเบื้องด้านในพี่น้องมีย่างแด้พี่น้องอันนี้อีกส่วนที่สองพี่น้อง โอ้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราพักตอนนี้กี่กีเลยเพี่น้องะเดี๋ยวตอนเท็กกีกีเนาะเ่าจะเอามาเบิ้งพี่น้องมาแม้ว่าเบิ้งน้วกันเป็นจังได้เนาะยางเลาะเบิ่งเลยพี่น้องง่ายๆพี่น้องะยางเลาะเบิ่งเลยเนาะมันมีพระแบบใดแบบใดแบบใดได้เพี่น้องะแมนเข้ามาด้านในเนาะมีครบสุดเด้อเตะมาโซนี้จะได้ปวดเก๋อพี่น้องะปวดเก๋อบดไดเข้ามาแมน เท่เฮานี้มาคนเดียวไป่น้อใส่ชีวิตมีมีไ่้อกโอ้ทีนี้จะเป็นนของเก่าของ,ของแกได้ไหมน้องแต่ว่าแม่ได้ไหมน้องพานี่แมนแต่ว่าจะจับได้ไหมน้องจับบุได้เด้อการเราเอามาเนี่ยพี่น้องเด้อมีโอกาสเรามาเบิ่งพี่น้องมาเที่ยวสมม้มเพี่น้องมีครบชุดเพี่น้อาเป็น เป็นนะหุ่นแกะสะลักบอกแกะสะลักพระแกะสะลักนี่มีครบสุดพี่น้องลองมาเบิ่งเลยคนลาวปีหนึ่งแสนกีเพี่น้องคนต่างประเทศสิบห้าเดืนอนยูเอจะคือสามแสนปายในเดียวพี่น้องมา,งา,งงา 1, พี่น้อ,นนอนงที่นี่อยู่บ้านนวลสะอาดด้วยพี่น้องเดินหอมหงสีขาวนั่นเองพี่น้องมาเบิ่งบอกมาบ่าไ้จุดหนึ่นะง,ะะง,ะะงพี่น้องนี่ก็เดินอ่านเหมืองกันเพื่อน้องศิลปะลายลาวพี่น้องตัวนี้เราเบิ่งศิลปะเบิ่งหูแกะสลักต่างๆเบิ่งเพื่น้องเบิ่งกันเ เป็นเกศสลักแบบใดพี่น้องออกมางามเลยพี่น้องงามเนาะก็จับโบได้เลยเพี่น้องเลยมาเที่ยวชมได้แต่ว่าจับโบได้พี่น้องแม่นมาเบิ้งได้เออเบิ้งได้จะจับโบได้นั่นแหละเออป้าจะเข้ามาหน่ก็อลังการงานสร้างพี่น้องอันนี้เกะสลักพญานาคพี่น้องเข้ามากพญานาคมาเบิ้งหัวเกะสลักพื่อน้องที่ปะในลาวอยู่นี่พี่น้องทีมือคนลาวเลยเพี่น้องเลยทีมือคนลาวเียดีเนาะตัวนี้เบิ้ง อ๋อไฮดีมกักหูกแก่สลักไปนี่ตองเข้ามาโซนนี้พี่น้องมันจะมีซามซีโซนไปเนาะเด้อเออมาโซนมันถือพี่น้องตัวนี้ก็นะนา่นาจะอยู่ฝักสายพี่น้องเด้อฝักขั้วทำไปแล้วเนาะฝักสายฝักขั้ขวด้วมีครบ <c oughs> เลยเนาะนั่นแหละมีครบเลยลงมาเบิรงพี่น,น้องลงมาเที่ยวเบิรงพี่น้องเด้อมาเที่ยวมาชมเบิรงบ่บมูเด้อพี่น้องบ่ว่าบ่เห็น บ่าลองบ่จ no, no. no. ับกับบุหงจะจับอะไรนี่นะนั่นแหละเออเดอร้องเห่นไหมงามบอี่น้องพ่อฝ่ายวันนี้เขามาปั๊มาเที่ยวพี่น้องเหล่าอาร์ตมีเซียมพี่น้องตังอยู่บันนสะอาดเด้อพี่น้องเด้อบันนสะอาดเด้ออ่าห้อมเขาจะเป็นห้อมหงซี่เขาพี่น้องเด้อมันจะมีหาคัทเสือไข่พ้าพี่น้องพี่น้องนั่นแหละอาจจะอินเสิร์ชนะทุกคนเบินไในส้มเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละปคลิปนี้คือว่าเป็นคลิปแบบเอ้ยบอกเห็นที่ด้มาก่อนพี่น้องแต่ก็ต้องมาเลยพี่น้องเด้อ ถ้าบราเคยมากกับคอมเมนต์พี่น้องเขาสิหามาเนี่น้องเนี่ยเขาสิหาทุกคนทั้งหลายมานะพี่น,อน้นงนนองมาเบื้องน้ำกันเนาะมาเบื้องอีกคื้นหนึ่งคือนสอง,งมันมีคื้สองคือนสามเพอน้องคันว่าคลิปนี้นี่มีคนคอมเมนต์หลายมาเบื้องหลายเนี่ยเขาจะพามาเบื้องอีกคื้นหนึ่งพี่น้องว่าหูเสกว่าแบบที่ดิ้งที่เดียวอยู่โซ่ปะปะลาวงพี่น้องย่างที่สุดแหละพี่น้องตัวนี้เนาะแถมเพิ่นซางมากเลยครัว่าย่างแล้วก็งามพี่น้องสะอาดสะอ้างเลยเดินนี่สะอาดขนาดพี่น้องผมมีขี้เยื้อเลยได้เดินนะ ะอาดงามตาเพนองมูลค่าช้างค่ะห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐเพนองโบเลน้อยนะเพนองเขื่อนคือโบเน้อยบโบเลน้อยนะเพนองนั่นแหละเราเราก็มาแล้วก็เบิ้งก้ระเบียบเดินเพนองเด้อมาแล้วก็ต้องเบิ้งได้เพนองเบิ้งก้ระเบียบไปได้เพนองโบเดนมาสีเอาใหม่เซลฟีเนี่ยเข้ามาบบได้เดินเพนองเด้อใหม่เซลฟพีเอาเจาะรถซับมาเครื่องเดียวเพนองกองข่ายมุกเก่าเข้าบบได้เดินเพนองเด้อเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวจบเพนองจบเลยเนาะนี่เพนอง อะไรพี่น้องเด้อมากก็รือักหลักแสฟากติดตามไนะเจะบูชาคิปใหม่ๆเด้อพี่นเองเด้อช่องคิปักไหลพี่น้องบอวยังไพี่น้องห้อินเสิร์ทุกคนเบือนนึกันาพี่น้อ,นไปไปนองบา